สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เขาเล่าขานบอกต่อกันมา นานแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีผู้คนหลายคนที่สัญจรไปมาถนนสายนี้ เป็นถนนขึ้นเขา ข้างทางป่ารกมาก มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น มีผู้คนสัญจรไปมาตอนกลางคืนประมาณสามทุ่ม ก็มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เห็นผู้หญิงผิวขาวผมยาวแต่งชุดไทย เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ ครั้งแรกชายคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ขับรถผ่านไป พออีกคืนหนึ่ง ชายคนนั้นก็ขี่รถผ่านมาอีกที ก็เห็นผู้หญิงคนเดิมชุดเดิม ใส่ชุดไทยสีเขียว เดินไปเดินมา เดี๋ยวนี้เขาก็ชักเอะใจว่าเอ๊ะทำไมต้องเจอทุกคืน เขาก็ก็ขี่รถผ่านไปอย่างเดียว โดยไม่สนใจเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วแบบนี้ ก็กลับบ้านไป และก็มีหลายๆคนที่เจอแบบนั้น บางคนก็เล่าว่าเดินไปเดินมา แล้วก็เดินหายเข้าไปต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เดินเข้าหายเข้าไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง คนที่เขาพบเจอแบบนี้ก็ไม่กล้าผ่านมาอีกเลย บางคนก็เล่าว่าเห็นเขาเดินออกมาจากต้นไม้ แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ก็เป็นแบบนี้ประจำ จนไม่มีใครกล้าสัญจรผ่านไปผ่านมายามกลางคืน แต่อย่าว่ายามกลางคืน แม้แต่ตอนกลางวันเดี๋ยวนี้ก็เงียบเหงา ไม่เห็นมีรถจักรยานหรือคนเดินผ่านเลย เพราะว่าคนเดินเขาไม่กล้าเดินผ่านมาแถวนี้ ผ่านมาทีไรก็เจอผู้หญิงชุดไทยทุกที ก็เลยไม่กล้ามา วันนี้อภิญญาก็เลยมาถ่ายดูว่าเออถนนสายนี้ที่เขาเล่าขานกันมันเป็นยังไง ก็มาดูก็มีถนนขึ้นเขาเช่นนี้แหละ เป็นป่ารกทึบสองข้างทาง ดูเงียบเหงา ไม่มีคนเดินผ่านเลย เรามาถ่ายทำตั้งนานก็ไม่เห็นใครผ่านมาสักคน แต่นี่มาตอนกลางวัน ก็ไม่ได้เจออะไร ก็ไม่กลัวด้วย เพราะกลางวันนี้มันไม่มีอะไรขึ้นมาหรอกแน่นอน ต้นไม้ต้นนี้แหละ ที่เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงเดินออกมาจากต้นไม้นี้ บางคนก็เดินเข้าหายเข้าไปในต้นนี้ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นถ่ายตอนลงเขาในตอนจากลงเขานะครับ บริเวณใกล้ๆกับต้นไม้ต้นที่เขาเล่าขานกัน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลางวันนะ เมื่อไม่ต้องกลัวอะไรกลางวัน พอไม่มีอะไรจะมาหลอกผีไม่มีมาหลอกกลางวันนะครับผม ส่วนมากจะกลางคืน ก็ดูเงียบเหงาผิดปกตินะครับ ถนนสายนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมกัน เดี๋ยวมีอะไรอภิญญาจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ว่าจะจริงหรือไม่จริง ก็มีคนเล่ามาแบบนั้น อภิญญาก็มาเล่าต่อ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ